ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมทุกคน ท่านสาธุชนทุกท่าน เนื่องในวันมาฆบูชา หรือมาฆปูรณมี ปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4ก็อยากเชิญชวนเราท่านทั้งหลายในฐานะพุทธศาสนิกชน ผู้นับถือพระพุทธศาสนาทั้งหลายได้มาร่วมกันฟังเทศน์มหาชาติออนไลน์ทั้ง 13 กัณฑ์ตลอดตั้งแต่เช้าจนเย็นในวันมาฆบูชา แล้วก็ร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมและเวียนเทียนออนไลน์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา โดยเฉพาะระลึกนึกถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงเมตตาวางรากฐานพระพุทธศาสนาไว้ในพระอรหันต์องค์สำคัญด้วยการละเว้นความชั่ว ทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใสขอเจริญพร